สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เฟชจะมา Unbox Apple Watch Series สิบ นะคะ ที่เฟชเพิ่งได้รับมาเลยค่ะ เฟชซื้อเป็นรุ่นไทเทเนียมสีทองนะคะ เรือนจริงจะเป็นยังไง แล้วเฟชใช้โปรโมชั่นอะไรในการซื้อบ้าง คลิปนี้จะมารีวิวให้ฟังค่ะ ก่อนหน้านี้เฟชใส่ Apple Watch Series สอง นะคะ รุ่น Stainless Steel ซึ่งเฟชก็ใส่มาหลายปีมากๆเลยค่ะ เห็นรุ่นใหม่ออกมาเรื่อยๆ ก็อยากได้มาหลายครั้งนะคะ แต่ว่าอดใจรอมาจนถึง Series สิบ เพราะคิดว่าครั้งนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะค่ะ แล้ววันนี้นะคะเฟชก็ได้ซื้อซีรีส์สิบมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งเฟชก็ได้ซื้อตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดให้จองในไทยเลยนะคะ เฟชซื้อผ่านร้าน Studio เซเว่น ใน Shopee ค่ะ ราคาเต็มของรุ่นนี้นะคะ ที่เป็นรุ่นไทเทเนียมแล้วก็เป็นสายแบบ Stainless Steel เนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ในวันที่เขาเปิดตัวก็มีโค้ดส่วนลดนะคะ เฟชก็ได้ส่วนลดมาประมาณ สองพัน บาทค่ะ และเฟชก็เลือกจ่ายด้วยบัตรเครดิต AEON Rabbit นะคะ ซึ่งบัตรใบนี้เนี่ยเขาจะให้ Cashback สามเปอร์เซ็นต์สำหรับการช้อปปิ้งออนไลน์ค่ะ เฟชก็จะได้รับ Cashback กลับมาอีกประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะคะ รวมแล้วเนี่ยก็ได้ส่วนลดไปประมาณ สองพัน กว่าบาทค่ะ หลังจากที่ซื้อไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยาที่ผ่านมานะคะ เขาก็ได้เริ่มจัดส่งสินค้าในวันที่ สิบแปด ตุลา และวันที่ สิบเก้า ตุลาเฟชก็ได้รับของมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามา unbox ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ และนี่ก็คือ Apple Watch Series สิบ ของ Fresh นะคะ รุ่นไทเทเนียมสีทองขนาด สี่สิบสอง มิลลิเมตรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสีนี้ ตอนแรกที่จะซื้อ Fresh ก็ลังเลนะคะ ว่าจะซื้อสีไหนดีค่ะ แต่ของเดิมเนี่ย Fresh ใส่สีดำมาหลายปีแล้วนะคะ Fresh ก็เลยคิดว่าถ้าซื้อใหม่เนี่ยยังไงก็อยากจะให้มีการเปลี่ยนแปลงเลยซื้อเป็นสีทองค่ะ แล้วส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนชอบใส่อะไรสีทองทองอยู่แล้วด้วยค่ะ ตอนที่เฟชกดซื้อไปนะคะ ก็ยังไม่ได้เห็นสีทองของจริงเลยค่ะ ว่าเรือนจริงจะหน้าตาเป็นยังไง แต่หลังจากที่ซื้อไปแล้วก็ได้ไปเห็นเรือนจริงที่สิงคโปร์นะคะ ก็คิดว่าสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็อดใจรอมาจนถึงวันนี้จนได้รับ Apple Watch มาใส่อยู่ในมือเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเฟชขอตัวไปเล่นของเล่นใหม่ชิ้นนี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้แล้วเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตาม Fresh Money กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ